อ้าวนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่มือลั่นเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ Miking Channel นะ แล้วก็อยากจะเล่นเกม PUBG Mobile อยู่นิดหน่อย แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นกันตามเคย เราไม่เคยเล่นออกช่องนะ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้ว ก็ผมกดแบบทีม4ฮะ แต่ทีมผมเหลือ3คนเฉยเลย โอเคฮะ ผมไม่เคยเติมนะฮะ แล้วก็ชุดกากๆแทบจะไม่ได้เล่น ถ้าเทียบกับ ROV ก็คนละขั้วเลยฮะ ผมมาร์กตรงไหนไว้นะโอ้โห อะไรนะคือผมต้องโดดเหรอ โดดไหนดี เอาเมืองท้ายๆแล้วกันฮะ มีคนอยู่บนเครื่องบิน50คน เอาไงดี ลงเลยแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าเมืองไหนดี เมืองไหนไม่ดี คนเยอะหรือเปล่า แต่ที่รู้คือโดดๆไปก่อนนะฮะ แล้วก็เล่นต่อไปเรื่อย เราเคยเล่น Free Fire อยู่แล้ว ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เหมือนเป๊ะ แต่ว่ามันก็คล้ายๆกันนะฮะ เราจะลงตรงนั้นดีกว่า บ้านเยอะฮะ เหมาะสำหรับ3คน 3คนในทีม4 อีกคนหนึ่งหาย นั่นแหละ โอเค ลงบ้านนี้ฮะ คือเข้าบ้านมาได้ โอเค ไปต่อ เข้าไปฟาร์มบ้านหลังนี้ แล้วก็เก็บมา อะไรละ ลูกซอง ก็ครบละ แค่นั้นแหละ ต้องการแค่นี้ แล้วก็เก็บตามที่เกมมันเก็บให้นะ เพราะว่าผมเล่นไม่เก่ง ไม่เก่งเท่า Free Fire นะ Free Fire เก่งกว่าเกมนี้ สำหรับผมนะ ที่ผมฝีมือผม มีคนยิงอะ มันมีคนยิง ด้านนี้ ไง อุ้ย เฮ้ยน็อกแล้ว ผมได้ยิงโดนไหมน่ะ ปุ่มเล็กมากเลยฮะเอ้ยมันอยู่ไหนกัน นี่ไง อ้าว น็อกเฉย เอ้าได้คิวด้วย คืออะไรนะ อ้าวน็อกอีกแล้วกำลังจะมายิงเลย โอ้โห นี่โหดนะเพื่อนโหดหรือผมกากไม่รู้ คือเอาของก่อน ไปต่อไม่รอแล้วนะ ไม่รู้จักฝีมือแล้ว เหมือนเล่นครั้งแรกใช่ไหมฮะ เคยเล่นแล้วนะแต่ว่าไม่ได้เล่นนานฝีมือก็อาจจะตกลงไปบ้างแต่ก็ไม่เก่งอยู่แล้วแล้วก็ไม่เก่งเข้าไป นี่ฮะ ก็ไปต่อ นี่ไง2 คิวเป็นไงอย่างโหดอะ เปลี่ยนชุดดีกว่านี่ชุดนี้อย่างเท่ รีกระสุนก่อนอะ เดี๋ยวเราไปตามเพื่อน ตอนนี้ผมจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าผมเล่นนอกบ้านนะแล้วก็แดดจะส่อง ไม่เจอคนเลย อยู่ในวงนี้นะเพื่อนเรารออะไร ต้องวิ่งหาเพื่อนก่อนวิ่งตามเพื่อนอย่างเดียวจังหวะนี้ ศพแรกฮะที่เรายิงไปตัวนี้เราไม่ได้คิว ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ วิ่งตามเพื่อนเพื่อนเราด้วยเพื่อน ไปที่อื่นไหมเพื่อนไปที่อื่นกัน ไม่รู้แนวทางการเล่นเกมนี้ไม่รู้เล่นไง เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยยิงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย3 คิว very good เกมนี้ค่อนข้างใช้ยากอยู่นะ เอ้ย ปืนนี้นะแต่ว่าผมไม่ช่ำไง นี่ ตายแล้วแน่นอน ก็ไม่ต้องห่วงฮะเราอยู่ในวง มีคนยิงฮะมีคนยิง โอ้โหนี่ คนไปซ้ำคนไปซ้ำ จะคันไปหาเพื่อนแล้ว เนี่ยรีบเก็บของ รีบไปเลย ไปแล้ว อันนี้ก็มีลูกกระสุน2นัดเหมือนซองควงใน Free Fire นะฮะ ได้กระทะมาแล้ว 4 คิวนะเหลืออีก53คน ขับรถมาเพื่อนเรา เบอร์หนึ่งไปนู่นแล้ว ก็ถ้าไม่รวมเรา3คนก็อีก50คนนะ ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ในตานี้ เพื่อนเราเข้าวงก่อนนะเดินมาสกายเขียว เดี๋ยวนะ เดินต่อไปเรื่อยๆมันทำแหละแล้ว มีคนมา นี่เลย คนละตอนนี้เราไม่เจอคนเลยพยายามวิ่งหาอยู่แล้วก็เข้าวง โอเคเพื่อนเราขี่รถมาแล้ว อุ้ยจะโดนชนตาย แล้วเข้าวงเถอะเพื่อน ลูกกระสุนที่ห่างไกล เฮ้ย นี่ ปังอ้าว เจอปืนเทพ นี่ โอ้โห เราต้องโดนเพื่อนซ้ำหน่อยแล้ว เฮ้ยไอวอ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  อุ้ยอุ้ย ปืนอะไรวะเนี่ย นี่น็อกหนึ่ง นี่6 คิวไปดิ ใครโดดลงน้ำเมื่อกี้ โอ้โห เต็มโทรศัพท์เลย
ไม่จริงอ่ะ
เมื่อกี้น้องผมก็โดดลงน้ำลงไปแล้วฮะ ถ้าเสียงดังเธอจะฮะ เดี๋ยวทำแบบต่อยาวๆไป ศพเรา รำคาญหูนี่ฮะต้องว่ายน้ำผมไปเล่นไกลๆ อยากเชียว โอเคตายสุดละ รำคาญอะไรเพื่อนเข้าวงไปเลย นี่ก็ลูกสองก็ได้ใช้ได้นะฮะแต่ผมไม่ใช้ ผมระยะนี้ผมเนี่ย ใช้สกายอยู่แล้ว นี่นะ ขึ้นเลยด้วยเพื่อน มันขึ้นได้คนเดียวเนี่ยเรือเนี่ย โอ้โหจบแล้ว ขึ้นได้ดิโอเคฮะเดี๋ยวเราก็เข้าวงกันเลยนะด้วยเรือสุดพิเศษ เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมันคนเพื่อน คนนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวว่ายขึ้นก่อน เจอคนฮะ
ทำอย่างนี้นะพี่ว่าหยุดก่อน
เห็นไหม สาดกระสุนไป สาดกระสุนไปจังหวะนี้โอ้โหไม่โดนเลย7 คิวโอ้โหโหดกระดะ ไปกันต่อเก็บของ ไม่ควรเก็บเข้าวงเดี๋ยว สวยแล้วครับทุกคน สวยแล้ว สวยแล้วครับทุกคนวงกำลังคืบคลานเข้ามาหาผม เพื่อนช่วยด้วยเพื่อน ว่ายน้ำเร็วๆหน่อยเพื่อน ไม่นะว่ายน้ำเร็วๆหน่อยมีคนยิงอยู่ อยู่นั่นฮะ ว่ายออกแบบเพื่อนช่วยยิงมาหน่อยเพื่อน
เพื่อนจะยิง RPG แล้วนะ
เขาจะสามารถรอดจากสถานการณ์หมอกกินได้หรือไม่ ก็ไปดูกันเลยฮะ โชคดีครับทุกคน ผมได้ตายแน่วันนี้ โอ้โห ไม่ เราต้องไม่ตาย เราต้องไม่ตาย ไม่ ไม่ตาย ไม่ตาย อย่าตาย ไม่ Miking Channel จะจบด้วยหมอกเพราะหิวคนไม่ได้ ทำไมผมลืมคิดถึงเรื่องหมอกเนี่ยโอ้โห จบแล้ว ไม่นะ เราต้องไปดูเพื่อนแล้วสินะ เพื่อนช่วยชุบเราด้วย ทันไหม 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 ทันเถอะ ทันทันทัน เฮ้ย ทัน เฮ้ย เราไม่ตาย เรารอด ปั๊มยายาวๆฮะจังหวะเนี้ย เพื่อนเป็นให้กำลังใจ แต่ที่เรารู้คือพันยาอะ พันยาปลายาวๆ อู้ขอบคุณเพื่อน นายนี่ดีจริงๆ ไปกันต่อ ไม่รอแล้วนะ พันยาแป๊บ ใช้นี่เลย แล้วเพื่อนเรามีใช้ไหมน่ะ อ๋อ นั่นคูณ3ขอบคุณเพื่อน ไปต่อ เข้าวง เกือบไม่รอดเมื่อกี้ โอ้โห โชคดีไป เกมนี้ไม่มีไอวอลนะฮะ ไปกันต่อยาวๆตอนนี้ก็เหลืออยู่5คนนะฮะ5คนรุม3คน ไม่สิ ถ้ามีเสียงตกนะฮะที่ว่าน้องเล่นกันอยู่ถ่ายสระว่ายน้ำที่อื่นมีไม่ได้ อาจต้องสระว่ายน้ำจบแล้ว อย่าโดดเยอะ แล้วเราทำอะไรกันอะ ไม่ได้ไม่ได้เหลืออีก4คนนะ อยู่กันมาแต่ต้องเจ็บเฮ้ยใครยิงใครยิงเฮ้ย ตรงนั้นเหรอ ไหนอะ ไหนนะ อย่าบอกนะอยู่เดินไปเดินมาชนะเฉย อยู่ไหนเนี่ย สวย ใช่หนึ่ง เนี่ยอยู่แล้ว MVP ด้วยโอ้ฆ่าไป7ฆ่าไป7ยังไงฆ่าไป7อ่ะ หนึ่ง โอ้โห โห โหดจัด โอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ โอเค บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ